สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องมือ นะความคิดต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเครื่องมือก็ดีเนาะ เอ่อได้รู้โอ้คนนี้คิดอย่างนี้คนนี้คิดอย่างนี้ โอ้แนวความคิดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อ๋อทางนี้เป็นอย่างนี้ทางโน้นเป็นอย่างนี้อันไหนดีเราก็เอามาประยุกต์ใช้ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปหรือว่าใช้ได้ตอนนี้ตอนต่อไปใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปอันใหม่ก็เอามาประยุกต์ ดีไหมอย่างนี้ ดีนะเป็นเครื่องมือแต่โดยส่วนใหญ่เราทั้งหลายพอมีแนวคิดอะไรขึ้นมา แทนที่จะเป็นเครื่องมือเป็นยังไงบ้าง กลายเป็นเจ้านายเราเลยเนาะ ความคิดที่เราคิดว่าดีนั่นน่ะโอ้ ความคิดของฉันนี่ดีดีที่สุดถูก ใครเอามานินทาก็ไม่ได้ใครเอาไปพูดถึงก็ไม่ได้ โกรธหรือว่าไม่พอใจเขานี่แม้แต่ความคิดของเราเองเราก็ไปหลงเชื่อมันหรือว่าไปเอามันเป็นเจ้านาย แท้ที่จริงแล้ว มือแขนขาสมองเป็นเครื่องมือ ให้เราอยู่ในโลกและเป็นไปได้แล้วก็บริหารขันธ์ให้มันพอเป็นไปได้ใช้ทำประโยชน์ได้มากมาย แต่ว่า เราทั้งหลายทุกวันนี้ใช้สิ่งที่ได้มาสิ่งที่ใช้เป็นเครื่องอาศัยนั่นแหละกลายเป็น ตกเป็นทาสมันเห็นไหมเรามาอาศัยโลก แทนที่จะอาศัยโลกเพื่อเรียนรู้มันให้เข้าใจจนแจ่มแจ้งแล้วก็อยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์เรากลับตกเป็นทาสของโลก ตกเป็นทาสเสียงสรรเสริญตกเป็นทาสเสียงนินทาตกเป็นทาสความสุขตกเป็นทาสความทุกข์ตกเป็นทาสการพบเจอกับสิ่งที่เราไม่พอใจ ตกเป็นทาสของการพลัดพราก ซึ่งจริงๆเราควรจะมาอาศัยมันเพื่อศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจความจริง เพื่อจะได้ซาบซึ้งกับมันว่าโอ้ความจริงมันเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้ นะ นี่เรามาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะก็เพื่ออันนี้นะ เพื่อ ว่าเรามาอาศัยโลกอาศัยกายอาศัยใจอาศัยสิ่งต่างๆในโลกอยู่ แล้วก็จะได้เข้าใจมัน ว่าในโลกนั้นมันไม่มีสิ่งไหนมันเป็นของเที่ยงแท้เลย มีแต่ของแปรปรวนมีแต่ของ ผ่านมาและผ่านไปทั้งนั้นแหละ ดูเงินในกระเป๋าเราก็ได้เนาะ นะมันผ่านมากี่คนแล้วท่านว่า เอ่อผ่านมาเยอะหลายคนแล้วบางคนเจ้าของมันตายไปแล้วด้วยเงินผีพูดง่ายๆนะจนมาถึงท่านเดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะจากท่านไป จากไปง่ายนิดเดียว แต่ท่านรู้สึกว่าอู้เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวเสียไปเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวเสียไปความรู้สึกของท่านมันเป็นอย่างนี้ รู้สึกว่าได้มาก็ดีใจหลงเพลิดเพลิน รู้สึกว่าเสียไปก็เศร้าโศกแต่ท่านมีได้มาและเสียไปไหม ไม่มีมีแต่ของเกิดดับมีแต่ของเปลี่ยนแปลงมีแต่ของแปรปรวน นะเวลาท่านมีความสุขอู้ได้มาท่านว่าอย่างเงี้ยเวลามีความทุกข์อู้ยมันเสียไปแล้ว ท่านรู้สึกอย่างนี้แต่โดยความจริงนั้นความสุขเป็นของเกิดดับ เมื่อสุขมันเกิดขึ้นและมันก็ดับไป เมื่อทุกข์ก็เป็นทุกข์เกิดดับ เป็นของแปรปรวนเป็นของธรรมดาเป็นของธรรมชาติเหมือนท่านเกิดมาแล้ว สักหน่อยก็แก่แล้วก็ตายไปเป็นของเกิดดับเป็นของเปลี่ยนแปลง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละ คนที่ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจแล้วก็ด้วยความซาบซึ้งไปกับโลกอันนี้ท่านเรียกว่ามีชีวิตอย่างประเสริฐ คนมีชีวิตอย่างประเสริฐท่านจะทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์ แต่ว่ากองทุกข์คือกายกับใจที่ได้มาก็ต้องบริหารมันไปตามสมควร ไม่มีใครเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะไม่ทำหน้าที่หรือว่าไม่ทำกิจการงานมันก็ต้องทำกันทุกคน แต่ว่าทำด้วยความรู้เท่ารู้ทัน ด้วยสติด้วยปัญญา นะ ไม่ได้หลงหลอกตนเองแล้วก็ไม่ได้เอาสิ่งต่างๆมาเป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่นจนตัวเองตกเป็นทาสมัน นี่เราทั้งหลายโดยส่วนใหญ่นะไม่มีความรู้ ไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เราก็ตกเป็นทาสของโลกตกเป็นทาสของสิ่งต่างๆโดยส่วนใหญ่เวลาเรามีความสุข สุขเพราะว่าคิดว่ามันจะเที่ยงแต่จริงๆเขาสุขเนี่ยสุขอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงนะ แต่ที่สุขได้เพราะคิดว่ามันจะเที่ยงนะ นะเวลาเขาสุขเขาก็สุขอยู่กับแฟนบ้างอยู่กับสามีบ้างโดยคิดว่ามันจะเที่ยง โดยคิดว่ามันจะบังคับได้ แต่สุขอยู่กับสิ่งที่บังคับไม่ได้โดยไปคิดว่ามันบังคับได้เห็นไหมมันซ้อน กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้เป็นความสุขที่หลอกตัวเองไปวันๆเท่านั้นเอง นะครับเราไม่ได้มีความสุขอยู่กับความจริงหรือว่า สัจธรรมความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าไม่ได้ เข้าถึงจิตใจเรา นะความปราบปลื้มปีติหรือว่า ความมีธรรมสังเวช การปราบปลื้มใจเกิดขึ้น ยังไม่เคยมีเวลาที่เราเห็นธรรมะ นะ อย่างเวลาที่ลูกเราตายเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เราก็คงจะเศร้าเนาะ มีลูกเราตายแล้วเบิกบานไหม เออน่าจะเบิกบานนะเพราะว่าเออมันก็ธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้ของมันเราได้เห็นธรรมะต่อหน้าต่อตาจริงๆตรงไปตรงมาชัดแจ้งอย่างนี้ ไม่ดีใจตอนนี้ก็ไม่รู้จะดีใจตอนไหนแล้ว อย่างนี้นะ เหมือนกับตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะพวกที่ยังไม่พ้นทุกข์หรือว่าท่านที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องท่านก็ร้องห่มร้องไห้กันไป ท่านที่รู้เรื่องแล้วแล้วก็เข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนท่านก็เกิดธรรมสังเวชขึ้นมา เกิดการเข้าใจธรรมะตามที่มันเป็นจริงว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าสอนยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ ท่านบอกว่าการพลัดพรากนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา จะไม่ให้มีการพลัดพรากนี้มันย่อมเป็นไปไม่ได้แม่ท่านผู้พูดเองก็พลัดพรากไปแล้ว แล้วก็ถึงเวลาของท่านแล้วท่านก็ไป ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นั่นเอง อย่างนี้นะ ฉะนั้นธรรมะทั้งหลายนี่มันอยู่ต่อหน้าต่อตาเรานี่แล้วนะ เรามาปฏิบัติธรรมก็คือมาเห็นธรรมะที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ เราก็จะได้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจได้ซาบซึ้งไปกับมัน ฉะนั้นถ้าเรามีอะไรหรือว่าได้มีสิ่งใดขึ้นมาได้มาในโลก ก็ขอให้ได้ความรู้อันนี้ไป คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ขอให้ซาบซึ้งเท่านี้ก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จแล้วในการที่ได้อยู่กับสิ่งนั้นหรือว่าได้เรียนรู้กับสิ่งนั้น สมมุติว่าท่านมีสามีมาคนหนึ่ง ท่านก็ได้ซาบซึ้งเข้าใจกับ สามีคนนี้ว่าโอ้ยไอ้สามีคนนี้เนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นของไม่คงทน มันเป็นของบังคับไม่ได้ อันนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการอยู่กับสามีคนนี้ อยู่กับลูกก็เหมือนกันให้ได้ความรู้มาว่าโอ้ลูกเนี้ย มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นของแปรปรวนเป็นของไม่คงทนเป็นของบังคับไม่ได้ ตำแหน่งลาภยศเงินทองหรือสิ่งต่างๆทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย ขอให้ได้ความรู้อันนี้ไป ให้ได้ซาบซึ้งไปกับมันเท่านี้แหละ นะก็ชื่อว่า ได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาเข้าใจโลก แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจอย่างนี้ท่านก็จะต้องวนเวียนไปอีกยาวนานมากเหลือเกิน ต้องทุกข์วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ เพราะท่านทั้งหลายพากันหลบเลี่ยงความจริง นะ ไม่มองความจริงแต่ความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำนะเป็นสัจธรรมที่ท่านเรียกว่าอริยสัจเป็นความจริงที่ เราไม่สามารถจะหลบเลี่ยงได้เป็นความจริงชนิดที่เด็ดขาด ไม่สามารถมีใครหนีมันพ้น นะครับ ฉะนั้นเรามาฝึกฝนก็เพื่อให้เข้าใจความจริงอันนี้ เพื่อว่าจะได้เกิดปัญญามองเห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดหลงผิด จะได้ไม่ไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ จะไม่ได้เห็นว่าโอ้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันผิดปกติ โดยส่วนใหญ่เราชอบไปโทษคนอื่นโทษเหตุการณ์ต่างๆว่า มันเปลี่ยนแปลงมันผิดปกติเขาว่าอย่างนี้นะ สมมุติท่านมีเงินทองร่ำรวยขึ้นมา ก็มีแต่คนมาหาท่านใช่ไหม เวลาท่านรวยมีเงินทองมีคนมายืมเงินท่านเยอะ โอ้ยคนนั้นก็มายืมคนนี้ก็เป็นญาติคนนี้ก็รู้จักคนโน้นก็รู้จักนี่เวลาท่านรวยนะ มีตำแหน่งมีความร่ำรวยขึ้นมาเขาก็มาหา ทีนี้สักหน่อยท่านยากจนไป หมดตำแหน่งหรือว่าตกกระป๋องไปแล้วจะมีคนมาหาไหม ไม่ค่อยมีแล้ว ท่านก็จะร้องขึ้นมาว่าโอ้ยตอนฉันรวยอ่ะมีอำนาจวาสนามีแต่คนมาหา ตอนยากจนอ่ะหมามันยังไม่มองเลยเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ นะคนทั้งหลายมันเป็นพวกเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอ้หมอนี่มันเปลี่ยน ท่านว่าใครเปลี่ยน นะท่านว่าใครเปลี่ยนระหว่างเขากับท่าน ตัวท่านเองน่ะดันเปลี่ยน เพราะว่าตอนแรกท่านรวยอยู่ตอนหลังท่านจน ไอ้คนอื่นมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละมันก็วิ่งหาคนรวยอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ ท่านดันไม่ไม่รวยตลอดมันก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่ท่านเนี่ยพากันหลงผิดพลาดขึ้นมาว่าโอ้ยเนี่ย ทำไมแต่ละคนมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้แต่ละคนมันไม่เปลี่ยนแปลงทั้งนั้นแหละมันเป็นเรื่องปกติของชาวโลกเขามันก็เป็นไปอย่างนั้นคนไหนรวยมีอำนาจวาสนาเขาก็วิ่งไปหาพอท่านมีเขาก็วิ่งมาหาท่านบ้าง พอไม่มีเขาก็ไม่มองท่านมันก็ถูกแล้ว ชาวโลกเขาก็เป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะแต่ท่านนี้ โอ้ยไม่ยอมรับความจริงมัววิ่งวนไปวนมานะ พอท่าน แต่งงานไปสักหน่อยท่านก็ เอ๊ะสามีมันเปลี่ยนแปลงมันไม่เห็นรักเราเหมือนเดิมเลย ท่านว่ามันเปลี่ยนหรือท่านเปลี่ยน นี่ท่านเริ่มจะเริ่มเห็นแล้ว ตอนท่านยังไม่ได้เป็นภรรยามันท่านก็รักษาเนื้อตัวอย่างดีทาแป้งหอม นะ พอท่านแต่งเรียบร้อยแล้วท่านก็ตายใจ ปล่อยตัวเทอะทะให้อ้วนฉุไป เขาก็ไม่สนใจก็ถูกแล้ว ใครเปลี่ยน ก็ท่านน่ะเปลี่ยน ผู้ชายเขาก็ต้องมองหาคนที่มันสวยกว่าหรือว่าดูดีกว่าฉะนั้นเวลาผู้ชายเขามองเขาก็มอง คนอื่นดูดีหมดนะนอกจากภรรยาตัวเอง มันก็เรื่องปกติของเขาอะนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นของมัน นี่นะแต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ยอมรับอันนี้ว่าเอ้ยแท้ที่จริงมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติอย่างนี้นั่นเอง นี่เราก็จะเป็นทุกข์ไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องหมาเห่าเรื่องฝนตกเรื่องคนนั้นพูดไม่ได้ดังใจเรื่องใช้นักเรียนแล้วมันไม่ไปโอ้ยคนนั้นไม่เชื่อฟังคนนี้ไม่เชื่อฟัง อย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งๆที่มันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วบางคนก็เศร้าไปกับประเทศเศร้าไปกับโลกว่าโอ้ประเทศไทยมันเสื่อมแล้วจะมีใครมาช่วยให้มันเจริญมั่งเขาก็ว่ากันไปนะทั้งๆที่ท่านเป็นครูท่านก็เรียนประวัติศาสตร์สอนหนังสืออยู่ นะสอนหนังสือนักเรียนประวัติศาสตร์เขาก็บอกอยู่แล้ว ก็มีช่วงมันเจริญบ้างช่วงมันเสื่อมบ้างเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเป็นคนดีเดี๋ยวก็มีคนมาทำร้ายมันบ้างมันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ในโลกมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ว่าดีขึ้นแล้วก็จะดีตลอดมันก็จะมีช่วงดีขึ้นแล้วก็มีช่วงเลวลงช่วงดีขึ้นช่วงเลวลง มันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะ ฉะนั้น ท่านทั้งหลายนะในการมาปฏิบัติธรรมมาฝึกฝนตนเองนี้ก็เพื่อให้มีปัญญาเพื่อให้เข้าใจอันนี้นั่นแหละ โดยส่วนใหญ่เราทั้งหลายเนี่ยเวลาพูดถึงการมาเรียนธรรมะ เราก็จะชอบพูดว่ามาเรียนธรรมะมาศึกษาธรรมะให้รู้เราจะได้เอาไปใช้ เอาไปใช้กับคนอื่น ยกเว้นตัวเราเอง เหมือนท่านมาที่นี่ท่านก็เป็นอาจารย์โอ้มีที่ใช้เยอะเลย เพราะว่าท่านมาเรียนรู้เอาไว้จดจดแหลกลานไปหมดเอออันนี้อันนี้ เอออริยสัจเป็นอย่างนี้นะนะ ท่านจะเอาได้เอาไปสอนต่อ นะ เออ สอนคนนั้นสอนคนนี้โอ้ เนี่ย ธรรมะหมวดนี้ใช้กับเด็กปนี้ธรรมะหมวดนี้ใช้กับเด็กมัธยม ธรรมะหมวดนี้ใช้กับวัยรุ่นธรรมะหมวดนี้ใช้กับคนแก่ นะธรรมะใช้ได้กับทุกคน ยกเว้นตัวเอง มั่วไปหมดแหละนะมันก็เลยเป็นอย่างนี้วนไปวนมาอยู่ แท้ที่จริงการศึกษาธรรมะนี้เราไม่ได้เอาไปใช้กับใครหรอก เราศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจตัวเราเอง นะให้เรายอมรับความจริงของโลกได้ แท้ที่จริงโลกมันก็เป็นไปอย่างนั้นนั่นแหละธรรมะมันจะใช้กับคนอื่นทั่วไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาแล้วก็ปรินิพพานมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วถ้าใช้กับเราได้เราคงบรรลุไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องมานั่งตาแป๋วอยู่อย่างนี้หรอก นี่เพราะมันใช้ไม่ได้กับทุกคนต่างหากท่านจึงมานั่งอยู่เนี่ย ถ้าใช้ได้ท่านที่ใช้ได้ก็บรรลุไปแล้วใช่ไหม บรรลุไปหมดแล้วเรายังมานั่งเฉยอยู่นี่ เห็นไหม แล้วเรามาศึกษาธรรมะยังจะเอาธรรมะไปใช้กับคนอื่นอีก ที่ท่านมานั่งอยู่นี้ก็พิสูจน์อยู่แล้วว่าธรรมะมันใช้ไม่ได้กับท่าน นะ ฉะนั้นท่านต้องมาฝึกฝนเพื่อให้เข้าใจความจริงว่าอู้ท่านที่เข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย ท่านเข้าใจโลกซาบซึ้งกับโลกจนท่าน ปล่อยวางแล้วก็ทิ้งโลกไปหน้าก่อนเราแล้ว เราทั้งหลายพากันวนเวียนมานะเราอุตส่าห์บอกว่าโอ้เนี่ยเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะกราบเช้ากราบเย็นสรรเสริญเช้าสรรเสริญเย็นแต่ว่า